สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพชรกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ ไปชิลแลก ไม่ไกลจากที่เพชรอยู่เท่าไหร่ค่ะ ช่วงเช้าคนก็มาปั่นจักรยาน คนยังไม่เยอะค่ะ เพราะว่ายังเช้ามากเลย 9 โมงเช้า เพชรตั้งใจจะมากินหอยทอดค่ะ
This one and this one. Ini.
สั่งน้ำชาด้วยนะคะ แต่บอกว่าน้ำชาไม่มีเลยได้แต่หอยทอดมาค่ะ ถามน้องพี่ถ่ายวิดีโอได้ไหม น้องบอกว่าได้ ขั้นตอนการทำหอยทอด เขามีแป้งที่ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแป้งลง ตีไข่ใส่ เอาหอยลง เรียบร้อยค่ะ ร้านสวยงามนะคะ ร้านเล็กๆ อินโดนีเซียจะทำร้านไม่ใหญ่ค่ะ ทำร้านเล็กๆ ของมีน้อยๆ ไม่วางอะไรเยอะหน้าร้านค่ะ เป็นสไตล์ของจาการ์ตาอินโดนีเซียค่ะเพื่อนๆ เดินเข้าไปรับของค่ะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันเลย ทั้งร้านมีเพชรคนเดียวค่ะที่สั่งตอนนี้ ยังเป็นช่วงเช้าอยู่ คนทำงานก็ไปทำงานนะคะ คนว่างงานอย่างเพชรก็ออกมาหาอะไรกินค่ะ ย่านนี้เป็นย่านใจกลางเมืองของจาการ์ตาอีกย่านหนึ่งค่ะ ถนนหนทางใหญ่โตค่ะ ได้มาแล้ว มาค่ะ ทานด้วยกันเลย มาค่ะ คำแรก กล้องสองตัวไม่รู้จะให้ความสนใจกับกล้องไหนดีนะคะ คำแรกค่ะ อร่อย ด้านหลังเพชรเนี่ยนะคะ เป็นธนาคารค่ะ ธนาคารในอินโดนีเซียมี 300 กว่าธนาคารค่ะ ไปที่ไหนขับรถไปไหนก็มีแต่ธนาคารค่ะเพื่อนๆ ทานหอยทอดแต่เช้าเลยค่ะเพชรวันนี้ สั่งหอยทอด 1 กล่อง 39 39,000 IDR นะคะ รูเปีย เงินไทยก็จะประมาณ 85 บาทค่ะเพื่อนๆ รสชาติดีนะคะ เพราะว่าเพิ่งทอดเสร็จแล้วก็นั่งทานหน้าร้านเลยค่ะเพื่อนๆ ก็บอกว่าเป็นของแท้จากเมืองไทยเลยค่ะ มีภาษาไทยด้วย แต่เชฟที่ทำก็เป็นคนอินโดนีเซียนะคะเพื่อนๆ ไม่เลวร้ายเกินไปค่ะ ใส่ซอสแล้วรสชาติดีค่ะ แต่ไม่มั่นใจว่าสูตรนี้ไม่ใส่ถั่วงอกค่ะเพื่อนๆ ก็เลยทำให้อาหารดูน้อยนะคะ เพชรทานคำสุดท้ายแล้วค่ะ กินหมดได้ไงเก่งมาก เพราะว่าไม่ได้ใส่ผักค่ะเพื่อนๆ ของก็เลยดูน้อยค่ะ คำสุดท้ายอร่อยค่ะเพื่อนๆ รสชาติดี เดี๋ยวคราวหน้าจะไปอีก อยู่ไม่ไกลจากที่เพชรอยู่นะคะ ประมาณ 2-3 กิโลค่ะ ขับรถ 15 นาทีในวันที่รถไม่ติดนะคะ คำสุดท้ายจริงๆ เรียบร้อย หมดแล้วค่ะ อร่อยจริงๆ เดี๋ยวจะไปหากาแฟทานด้วยค่ะ ข้างหลังก็เป็นร้านอาหารของเจแปนของญี่ปุ่นนะคะ มีร้านอาหารของอินโดนีเซียด้วยค่ะ วันหน้าต้องมาลอง อร่อยอร่อยอ่างล้างมือในเมืองจาการ์ตามีให้เห็นทั่วไปค่ะ เป็นเมืองแห่งการล้างมือ คนท้องถิ่นชอบใช้มือทานอาหารค่ะ อาหารจะเป็นพวกปลา พวกของแห้งๆอะค่ะ จะเป็นสัดส่วนใหญ่ เดินเล่นสักพักนึงค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะว่าที่นี่ร้านทำเล็กๆสวยงามค่ะ มีแอลกอฮอล์ขายด้วยค่ะ เพชรก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่านี่เป็น outdoor นะคะ ส่วนใหญ่ในจาการ์ตา outdoor แบบนี้จะไม่มีเหล้าเบียร์ขายค่ะ ใจกลางเมืองจาการ์ตา แต่ที่นี่พัฒนาแล้วค่ะ มีแอลกอฮอล์ มีเหล้า มีเบียร์ขายค่ะ สวยงาม คนท้องถิ่นก็ใส่ชุดสวยๆมาถ่ายรูปกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย